สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำปักแรกของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำปักแรกของเดือนธันวาคมปี 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมปี 2564 นั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจอีกเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าพูดถึงเรื่องของวันเวลานั้นผ่านพ้นไปค่อนข้างเร็วเหลือเกินนะครับเผลอแป๊บเดียวตอนนี้เราเข้ามาสู่เดือนธันวาคมเดือนลำดับที่สุดท้ายของปีแล้วนะครับในช่วงของต้นปีที่ผ่านมานั้นหลายๆท่านนะครับผมได้มีการวางเป้าหมายชีวิตเอาไว้ว่าจะมีการทำนั่นจะมีการเปลี่ยนแปลงนี้เพื่อให้สิ่งนั้นมันดีขึ้นหรือว่าเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นมันดีขึ้นนั่นเองนะครับหลายๆท่านได้ลงมือทำแล้วแต่อาจจะมีบางท่านนะครับที่ยังไม่ได้ลงมือทำอยากจะขอเชิญชวนให้ท่านนั้นลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ท่านได้วางเอาไว้นะครับก่อนที่ปี 2564 จะจากเราไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2564 นั้นนะครับไพ่ใบแรกนี่นะฮะเป็นไพ่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนี่คือไพ่เก้าดาบนั่นเองถ้าเป็นเรื่องของความคิดความเครียดนี่นะครับจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั้น จริงๆแล้วผู้ที่เกิดวันเสาร์นี่นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟเป็นคนที่คิดมากนะฮะเก็บเอาทุกเรื่องมาคิดอย่างนี้นะครับบางทีนะฮะการที่เราเก็บเอาทุกเรื่องมาคิดเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันทำให้เรานั้นเครียดแล้วก็นอนไม่หลับนี่นะครับเรื่องของงานนี่เขาบอกว่าทางที่ดีแล้วควรที่จะเก็บเอาไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวส่วนตัวเราก็อยู่ที่บ้านอย่างนี้เป็นต้นพยายามอย่าให้เอาทั้งสองอย่างนั้นมารวมกันไม่เช่นนั้นแล้วก็เราจะเกิดความเครียดขึ้นมานั่นเองนะครับจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายในระยะยาวต่อไปนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ดังนั้นท่านจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องราวของความคิดกันใหม่ก็แล้วกันและที่สำคัญก็คือการปล่อยวางเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับพยายามมองโลกในมุมดีพยายามมองโลกในมุมบวกนั่นเองนะครับเขาบอกว่าคนที่มองอะไรก็ตามแต่ที่เป็นมุมบวกหรือว่ามองที่เป็นด้านดีนี่นะครับแน่นอนนะฮะพลังบวกในตัวเรามันก็จะดึงดูดนะครับเอาเรื่องบวกๆหรือว่าเอาเรื่องดีๆเข้ามาสู่ตัวเรานั่นเองนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะครับมองอะไรต่างๆนะฮะในแง่ที่ไม่ดีทั้งหมดนี้นะครับเป็นการมองลบนั่นเองแน่นอนนะครับมันก็จะดึงดูดเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่เป็นแบบแง่ลบๆต่างๆเข้ามาในตัวเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นพยายามปล่อยวางแล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดีพยายามมองมุมบวกนะครับแล้วชีวิตของเราจะมีความสุขนั่นเองและที่สำคัญนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์อยากจะให้ท่านนั้นอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าอดีตนั้นมันผ่านมาแล้วมันไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับอนาคตก็ยังมาไม่ถึงหากว่าเราอยู่ปัจจุบันนะครับเราทำวันนี้เราทำณปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดวันนี้ก็จะกลายเป็นวันพรุ่งนี้ในที่สุดนั่นเองนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นวันมะรืนนี้อย่างนี้เป็นต้นนั่นก็หมายความว่าอดีตมันก็จะเริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับเมื่ออดีตดีเมื่อปัจจุบันดีแน่นอนนะครับอนาคตมันก็จะต้องดีอย่างแน่นอนดังนั้นพยายามมองโลกในแง่ดีเอาไว้นะครับแล้วชีวิตของเราจะมีความสุขแล้วก็เรื่องของการปล่อยวางอย่างที่ผมบอกไปด้วยนะครับว่าอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจของเราก็พยายามปล่อยวางมันไปบ้างนะครับผมอย่าเก็บเอามาคิดให้มันหนักหัวหนักสมองของเรานั่นเองนะครับไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราในระยะยาวอย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้นะฮะท่านมีไพ่ที่เป็นเกี่ยวกับไพ่เดินทางอยู่2ใบนะครับจริงๆแล้วในไพ่ยิปซีนี่ดูไม่ยากหรอกนะครับถ้าหากว่าไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเราก็จะเห็นได้ชัดนะฮะว่าจะมีรูปม้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Knight of Wands นั่นเองนะครับก็คืออัศวินถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือ The Chariot นะครับผมนั่นก็คือการเดินทางนั่นเองในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปนั่นมานี่มีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะนั่งโต๊ะทำงานหากว่าได้นั่งโต๊ะทำงานนี่จะถือว่าไม่ถูกโฉลกกับตัวท่านนั่นเองนะครับการงานจะไม่ดีแต่ถ้าหากว่าได้เดินทางนั้นถือว่าดีนะครับไปพบปะลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงเช้าไปพบปะลูกค้าในช่วงบ่ายค่อยกลับมาเคลียร์งานที่โต๊ะอะไรประมาณนี้อย่างนี้ได้นะครับผม แต่ถ้าหากว่าเป็นไพ่ The Chariot นี้แล้ว ผมหมายถึงว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้น ในช่วงต้นเดือนธันวาคมหลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะครับถ้าหากว่าไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ มีโอกาสที่จะร่วมงานกับชาวต่างชาติ มีโอกาสที่จะเจรจางานกับชาวต่างชาติอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ หรือบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้ทำงานในบริษัทที่มีชาวต่างชาติ เป็นหุ้นส่วนเป็นเจ้าของอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ และท่านที่เจรจางานกับชาวต่างชาตินี่ก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จสูงมาก ถ้าหากว่าไพ่ The Chariot ขึ้นมานั่นเองนะครับส่วนไพ่ Knight of Wands ถ้าเป็นเรื่องของการเจรจาลูกค้า การขายงานโดยเฉพาะยิ่งท่านที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าในช่วงต้นเดือนธันวาคมนั้น ยอดขายของท่านจะดี ลูกค้าที่ท่านได้ไปติดต่อกันไว้นี่นะครับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มีโอกาสสูงมากที่เขาจะตอบตกลงนะครับในช่วงของต้นเดือนธันวาคมเนี่ยผมถือว่าถ้าเป็นเรื่องของการเจรจาการขายดีนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับส่วนไพ่ที่อยู่ด้านบนนี่นะครับคือไพ่สี่ไม้เท้าหลายๆท่านนี่นะครับผมบอกว่าการเป็นลูกจ้างเขาการเป็นลูกน้องเขาก็เป็นมาหลายปีแล้วไม่ค่อยมีความเจริญก้าวหน้าเลยอยากจะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายตัวเองจะดีไหมผมถือว่าเมื่อไพ่ใบนี้เกิดขึ้นแล้วนี่จะดีนะครับท่านจะเริ่มต้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤกษ์งามยามดีเป็นอย่างมากเลยนะครับหากว่าท่านต้องการอยากจะเปิดกิจการร้านค้าร้านขายของท่านเล็กๆนะฮะอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนกันคน2คนอย่างนี้มีโอกาสสูงมากที่จะประสบผลสำเร็จหรือว่าบางท่านนั้นได้ทำธุรกิจของตัวเองเล็กๆพอมาถึงวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านมีความเจริญก้าวหน้าท่านเริ่มมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วบางท่านนั้นเริ่มที่จะมีการขยับขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นหรือว่าเพิ่มมีสาขามากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสูงนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นถ้าเป็นไพ่สี่ไม้เท้านี้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าการทำงานที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยอยู่ได้นานนะครับ5ปี10ปี15ปีนี่อยู่ได้แต่ว่าโอกาสที่จะมีความเติบโตในหน้าที่การงานโอกาสที่จะได้ขยับขยายได้ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นน่ะค่อนข้างที่จะมีโอกาสน้อยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่7เหรียญอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหากว่าท่านจะมีธุรกิจได้หากว่าท่านจะมีกิจการที่เป็นเจ้าของเองได้เนี่ยผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้องมีไพ่7เหรียญขึ้นเมื่อมีไพ่7เหรียญแล้วนี่ท่านมีโอกาสดีมากที่จะทำธุรกิจในสิ่งที่ท่านอยากจะทำมีโอกาสดีจริงๆนะฮะและนอกจากนั้นนะครับผมท่านมีไพ่ใบนี้ด้วยนี่คือไพ่2ถ้วยนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับในช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยท่านจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีคือเพื่อนอะไรเพื่อนที่พร้อมนะครับผมที่จะลุยแม้ว่าจะเป็นเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างๆในช่วงที่เราทุกข์ยากก็ลุยด้วยกันนะครับไปด้วยกันในช่วงที่เรามีความสุขก็มีความสุขด้วยกันอย่างนี้นั่นเองนะครับผมก็คือร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะครับเพื่อนในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นมีโอกาสที่จะได้เพื่อนใหม่นะครับอาจจะได้เป็นเพื่อนคนไทยด้วยกันหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนชาวต่างชาติอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันถือว่าท่านได้เพื่อนที่ดีนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีพูดคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างนี้ซึ่งหายากจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนที่เป็นประเภทเพื่อนที่ดีแบบนี้ส่วนมากแล้วจะเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวซะมากกว่านะครับในช่วงที่เรามีเงินมีทองเขาก็มาห้อมล้อมนะครับแต่ว่าในช่วงที่เราตกทุกข์ได้ยากเนี่ยแหมต่างคนก็คือต่างหนีหน้าหายไปเลยนะครับหาตัวไม่เจอเลยโทรหาก็ยังไม่รับสายอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนอย่างนี้แล้วอย่าคบนะครับ ทั้งไพ่ The Strength ก็คือไพ่ผู้หญิงแกร่งแล้วก็ไพ่ The Chariot นี่นะครับแน่นอนแหละว่าการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นมันอาจจะไม่ได้แบบง่ายๆนะครับทุกอย่างมันมีอุปสรรคทุกอย่างมันมีสิ่งที่มาคอยที่จะฉุดรั้งนะครับในงานของเรานั่นเองนะครับแต่ว่าท่านจะได้ต่อสู้นะฮะและท่านจะเอาชนะจนได้แม้ว่ามันจะมีอุปสรรคและก็ปัญหาขนาดไหนก็ตามแต่เพราะว่าจิตใจของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นแล้วก็เอาจริงเอาจังสูงนะครับและก็ขอให้ท่านนั้นทุ่มเทสรรพกำลังความรู้ของท่านแล้วท่านมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องการเรื่องงานของท่านสบายใจได้ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่สามไม้เท้าถ้าพูดถึงเรื่องของไพ่สามไม้เท้านี่หมายความว่า บางท่านนี่นะครับมีโอกาสที่จะได้โปรโมทนะฮะมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นในช่วงของปลายปีนี้ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณในด้านนี้และไพ่สามไม้เท้านี่อาจจะหมายถึงว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นที่บ้านนะครับทำธุรกิจทำการค้าการขายมาก่อนอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำมาหลายชั่วอายุคนแล้วอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้แล้วก็ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อจากทางบ้านให้ไปดูแลกิจการให้ไปช่วยงานทางบ้านนั่นเองคุณพ่อคุณแม่อาจจะอายุมากแล้วเหนื่อยทำไม่ไหวแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวเราเข้าไปนี่นะฮะก็ไปสานต่อกิจการนำเอาเรื่องของความรู้ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆไปผสมผสานกับสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้สร้างได้ทำมานั่นแหละนะครับแล้วมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างงอกงามเลยทีเดียวสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ คราวนี้มาคุยถึงเรื่องราวของไพ่เดทกันบ้างนะครับพูดถึงไพ่เดทนี่หลายๆคนกลัวนะฮะแต่ว่าด้านดีของไพ่เดทนั้นก็มีอยู่บ้างนะครับประมาณ 10% นะครับอีก 90% นั้นจะเป็นด้านลบหรือว่าด้านไม่ดีเสียมากกว่าไพ่เดทนั้นจะดีสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นวิศวกร เป็นคุณหมอนะครับเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรนะฮะเป็นหมอฟันอย่างนี้หรือว่าคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะดีนะครับสำหรับไพ่เดทนี่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในช่วงนี้เขาอาจจะไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้รับมอบหมายให้ไปดูแลงานสำคัญสำคัญงานที่มีบทบาทสูงต่อองค์กรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าเป็นช่องทางที่ท่านนั้นสามารถที่จะโชว์ความสามารถให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นอย่างนี้เป็นต้นถือว่าดีนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ ส่วนทางด้านของสิ่งที่ไม่ดีบ้างล่ะสำหรับไพ่เดทนี่นะครับก็ต้องถือนะครับว่าไพ่เดทแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้านั้นถือว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นมีเคราะห์นะครับในช่วงต้นเดือนธันวาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกายถ้าไม่เป็นที่ตัวท่านนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่คือญาติผู้ใหญ่ของท่านนั่นเองเพราะว่าไพ่เดทนั้นอยู่ในตำแหน่งที่3ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่3แล้วก็ตำแหน่งที่6นี่นะครับถือว่าจะเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่จะไม่สบายกระทันหันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมต้องดูแลสุขภาพของท่านด้วยหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้มีโอกาสไปตรวจร่างกายเราในฐานะที่เป็นลูกนะครับก็พาท่านไปหาหมอไปตรวจสุขภาพร่างกายด้วยนะครับยิ่งคนแก่ยิ่งคนมีอายุมากก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงมากด้วยเช่นกันดังนั้นจะต้องไปตรวจสุขภาพไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นจะได้รักษาก่อนล่วงหน้านั่นเองนะครับผมตามที่ผมบอกไปนะครับว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมอาจจะมีเคราะห์นะครับผมที่เกิดขึ้นกับตัวท่านและก็ครอบครัวของท่านผมอยากจะให้ท่านนั้นไปทำบุญนะครับอย่างเช่นไปทำบุญสังฆทานกับพระสงฆ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมหรือไม่นะฮะไปบริจาคทรัพย์นะครับเพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือไม่ก็ไปบริจาคเงินเพื่อซื้อโลงศพนะครับถวายวัดวาอารามต่างๆหรือว่ามอบให้กับมูลนิธิต่างๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ที่ดีแล้วก็เป็นที่นิยมด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็คือการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็การนั่งสมาธิทำให้จิตสงบนะครับพอจิตสงบ5นาที10นาที15นาทีเสร็จแล้วเนี่ยก็อุทิศบุญกุศลเหล่านี้แหละให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับทำไปทุกวันทุกวันวันไหนที่เราพอมีเวลาว่างวันไหนที่เราพอไหวนะครับอาจจะเป็นก่อนนอนก็ได้นะฮะทำในที่นอนเลยก็ได้นะครับผมนั่งอยู่บนที่นอนเลยก็ได้หรือว่านะครับก่อนจะออกไปทำงานตอนเช้าอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเคราะห์กรรมต่างๆของท่านนั้นจะเบาบางจางลงนั่นเองบางท่านนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับสำหรับเรื่องพวกนี้ฉะนั้นฝากผู้ที่เกิดวันเสาร์ด้วยกันแล้วกันนะครับคราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์กันบ้างผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับถ้าเป็นไพ่ใบนี้คือไพ่สองถ้วยที่ผมถือว่าเป็นความรักที่ดีอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้นะครับว่าในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์อาจจะได้เจอเพื่อนใหม่เป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีนะครับตอนแรกนี่อาจจะเริ่มต้นในการเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับพอคนเราได้คบกันได้เข้าใจกันนะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วนี่นะครับมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นแฟนและมีโอกาสที่จะพัฒนา กลายเป็นคู่รักแต่งงานกันไหมอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับผมแต่ว่ามันเร็วจนเกินไปที่จะพูดกันถึงในตอนนี้แต่ว่ามีความเป็นไปได้ว่าท่านจะมีคนรักด้วยการเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนก่อนนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะฮะ The Chariot นั้นหมายความว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์อาจจะเจอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะครับและบางท่านนั้นบอกว่าเจอแล้วคบแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปสร้างครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศกับแฟนอย่างนี้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะอย่างนั้นด้วยเช่นกันนะครับส่วนไพ่ของผู้หญิงแกร่งนะฮะ The Strength ที่อยู่ด้านบนนี่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าไพ่ใบนี้เป็นดวงผู้หญิงข่มผู้ชายนะครับเป็นดวงของผู้หญิงที่ข่มผู้ชายดังนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์บางท่านนี่นะครับจะหาแฟนค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าแฟนของท่านนั้นมีไพ่ดาบอย่างนี้นะครับผมอย่างเช่นเป็นไพ่ King of Swords อย่างนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาจะไม่ยอมท่านฉะนั้นถ้าแต่งงานกันไปนี่ <laughs> อยู่กันไม่ได้นะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายที่ไม่ชอบสู้คนอะไรประมาณนี้เขาจะยอมท่านนั่นเองนะครับและถือว่าผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นั้นจะเป็นดวงข่มแฟนดวงข่มสามีอย่างนี้เป็นต้นผู้หญิงคนนี้เก่งนะครับและสามารถที่จะเป็นผู้นำของครอบครัวและบางทีนะครับคุณผู้ชายก็ยอมนะครับด้วยความรักแฟนอะไรประมาณนี้เลยก็ยอมนะครับผมให้ผู้หญิงเป็นผู้ที่ดูแลตัวเองก็เป็นช้างเท้าหลังแทนอะไรประมาณนี้สำหรับไพ่ใบนี้ก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ มาปิดท้ายด้วยเรื่องของการเงินกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ดวงการเงินของท่านเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้คือไพ่7เหรียญนี่ผมถือว่าการเงินอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นนี่นะครับมีการต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็ทำการทำงานด้วยกำลังความสามารถของตัวเองจนทำให้การเงินของท่านนั้นเริ่มเป็นปึกแผ่นแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับครอบครัวของท่านนั้นมีความมั่นคงแล้วบางท่านนั้นบอกว่าตอนนี้อยากจะทำธุรกิจของตัวเองหากว่าท่านมีไพ่7เหรียญนี่ท่านสามารถที่จะทำธุรกิจทำมาค้าขายเป็นของตัวเองได้นะครับมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าด้วยนะครับทางด้านของการเงินนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่6เหรียญถ้าเป็นไพ่6เหรียญเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเสียเงินนะครับบางท่านนี่อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวทำการค้าการขายแน่นอนนะครับมันต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์ซื้อนั่นซื้อนี่ถ้าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบนี้ถือว่าดีนะครับการลงทุนของเรามันมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรในวันข้างหน้าแต่ถ้าหากว่าเราเอาเงินนั้นไปใช้ไปซื้อของที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับค่าใช้จ่ายในยุคปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจในวันข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างหากมีเงินแล้วเก็บไว้กับตัวดีที่สุดนะครับอะไรที่ไม่ควรซื้อหรือว่าไม่จำเป็นในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งซื้อก็แล้วกันนะครับส่วนไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นมีโอกาสที่จะได้ทำบุญนะครับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีนะครับ และนอกจากนั้นนะครับหากว่าท่านไม่ได้ทำบุญท่านไม่ได้เสียเงินก็อาจจะมีคนมายืมเงินท่านก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับไพ่ใบนี้และนอกจากนั้นไพ่6เหรียญนี่ยังอาจจะหมายถึงว่าลูกหนี้ของท่านนะครับที่ยืมเงินไปแล้วเขาอาจจะเอามาคืนท่านในช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยหลายๆคนบอกว่าแหมไปตามมาหลายเดือนไปตามมาหลายครั้งแล้วบอกว่าไม่มีไม่มีสักทีแต่อยู่ๆก็เอาเงินมาให้เราอย่างนี้นะฮะสำหรับไพ่ใบนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่มีลูกหนี้นะครับส่วนไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งนั้นอาจจะหมายถึงว่าตัวท่านนั้นต้องการอยากจะกู้ยืมเงินเพื่อมาลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอาจจะไปกู้ยืมเงินเพื่อที่จะสร้างบ้านกู้ยืมเงินเพื่อซื้อรถนะครับกู้ยืมเงินมาค้าขายมาลงทุนอย่างนี้มีโอกาสสูงมากนะครับไพ่ใบนี้นั้นที่ท่านจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับสำหรับไพ่6เหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณอยู่เหมือนกันนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่6เหรียญนี่ก็อาจจะรวมไปถึงผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการบัญชีอะไรต่างๆพวกนี้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นเรื่องงานของท่านถ้าหากว่าท่านทำงานในสายนี้ค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จนั่นเองนะครับงานของท่านนั้นปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างที่จะลดลงมาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่พึงระวังนะครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมก็คือไพ่2ใบนะครับนี่คือไพ่9ดาบนะครับแล้วก็ไพ่เดทนั่นเองถ้าเป็นไพ่9ดาบนี่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะมีอาการปวดตานะฮะสายตาไม่ค่อยดีอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีอาการปวดไมเกรนปวดหัวข้างเดียวหรือว่าเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เดทอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ว่าอยู่ในตำแหน่งที่3นั้นให้ระมัดระวังอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณพ่อคุณแม่นะครับผมแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนั่นเองอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับต้องดูแลพาท่านไปหาหมอด้วยกันเรากันนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการสะเดาะเคราะห์ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับมีโอกาสไปทำบุญจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับ และนี่ก็คือดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ได้และผมจะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ